เอามาจ้าเอามาจ้ากุหลาบจ้า เดือนนี้เดือนอะไรแล้วคะ สิงหานะคะ คุณเมธ มา ระหว่างปฏิบัติงานดิฉันก็รู้สึกว่า เราต้องเปิดของคุณเมธ ก่อนหนึ่งวันค่ะ เดือนนี้คุณอาจจะอยากรู้ว่าชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไรนะคะ ในเรื่องของการดำรงชีวิตดิฉันขอเปิดสิบไพ่ดังนี้นะคะ เอามาจ้า เอามาจ้า เรขเข้ามาจ้า เรขเข้ามา ไม่มีไลฟ์สดนะจ๊ะ แม่ค้าก็ขายของอยู่ ใจรักล้วนๆ นี่คืองานที่ใจรักล้วนๆค่ะ ล่าสุด ล่าสุดดิฉันสั่งใหม่แล้วนะ คือบางคนบางท่านอาจจะได้ยินเสียง อันไพเราะเพราะพริ้งของฉันไม่ถนัด มาจ้ะ คุณราศีเมษนะคะ ท่านที่เกิดวันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ โดยรวมโดยรวม โดยรวมลูกหลานงองแงค่ะ แต่ถ้าโดยรวมแล้วคุณกำลังขยันขยันคุณคุณเมธคะ ช่วงนี้มีงานอะไรเข้าคะ รู้สึกจะตอกบัตรเข้างานได้อย่างได้อย่างเป๊ะเวอร์ค่ะ การงานคุณไม่มีบกพร่องนะคะ เจ้านงเจ้านายรัก ซึ่ง เอ่อมีโปรเจกต์ใหญ่ ที่คุณจะต้องฝ่าฟันนะคะ ช่วงนี้ เอ่อคุณจะต้องมีความ ความตั้งใจในการทำงานสูงมาก เดือนสิงหาคม เนื่องจาก คุณอยากจะพักพักพักบ้าง แต่การหักโหมของคุณเดือนหน้าดิฉันต้อง ให้คุณระวังเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพอันอ่อนแอ มันอาจจะเกิดขึ้นคือล้มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาล ถ้าคุณไม่ดูแลคุณตัวเองตั้งแต่เดือนนี้ เดือนนี้กรกฎาแล้วนะคะสามสิบเอ็ด ดิฉันเปิดก่อนเพื่อนเลยค่ะ เพราะว่าคุณน่าเป็นห่วงในเรื่อง ความตั้งใจจริงของคุณ การทำงานที่มุทะลุมาก และ การจะก้าวไปสู่ ไปสู่คู่ เขาเรียกว่าอะไรฮะ มองแล้วคุณ คุณปฏิบัติภารกิจ ในด้าน ในด้านการทำงานที่สุดโต่งค่ะ เดือนหน้าใครทำงานอยู่ก็คือมุทะลุมาก เพราะว่า หนึ่ง เศรษฐกิจจะดีขึ้นนะคะ และก็คุณจะรู้สึกว่า เอ้า เงินมันหาง่าย ง่ายขึ้น ช่วงนี้ฉันขอกอบโกย ฉันขอ ฉันขอจัดตามกระแสได้ไหม ฉันขอทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำไปเลย เพราะว่าอะไร ที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าเจ็บแล้วจำมีจริงค่ะ คือ ความไม่ขยันเนี่ย มันก็ ไม่ได้ทำให้จนนะคะ แต่ความขยันน้อยเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้ได้เงินน้อย คุณเลยคิดว่าเดือนนี้จะขยันเอามากๆเลย มากๆถึงมากที่สุด อดหลับอดนอนก็ทำ เพราะว่าขาขึ้นไงคะ อ่ะ ขาขึ้นแบบนี้ ดิฉันแนะนำเลยจ้ะ ว่าลองหา อโรมาสักอย่างหนึ่ง นี่ใกล้ไม้ใกล้มือ ใกล้ไม้ใกล้มือ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งนี้ แต่คือ กลิ่นที่เหมาะกับคุณเมษนะคะ ในความมุทะลุของคุณเนี่ย ควรจะเป็นแบบ ความสตรอเบอรี่อะค่ะ ความอ่อนโยน ความรีแลกซ์ อย่างน้อยคุณไปหา อ่า อะไรก็ได้ รีแลกซ์ใกล้ๆตัวคุณ สิ่งที่คุณชอบ น้ำหอม กลิ่นเทียน หรือเป็น เขาเรียก หมอนเพื่อสุขภาพ หรือสิ่งใดๆที่ทำให้คุณรู้สึก ผ่อนคลายใน ในทุกๆช่วง เสื้อตัวใหม่ เซ็ตผมแบบใหม่ หรือจะเป็น ผู้หญิงก็ ผู้หญิงก็จะต้อง M Empress เนี่ยนะคะ ลึกๆก็คือนางก็อยากได้ของสวยงาม อยาก อยากโดนเชิดชู อยาก อยากสบงสบายอะค่ะ กับเขาอะค่ะ ดังนั้นหาสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะช่วยให้คุณราศีเมษในเดือนหน้านะคะ ปวดคอก็ไปซื้อเครื่องนวดค่ะ ปวดหลังก็ เอ่อ เข้าร้านสปาบ้าง ดูแลตัวเองบ้าง ทำงานดีมากอยู่แล้ว คุณต้องดูแลตัวเองสุดๆนะคะ ถามถึงคู่จัดไปคลิปนี้เลยไหมคะ คือดิฉันน่ะอยากจะทำคลิปแยกนะ แต่บางทีอ่ะก็รู้สึกตัวเองแบบไม่ได้เรื่องอ่ะ เวลาทำคลิปแยกเนี่ยก็ ก็ไม่เข้าใจว่าจะทายไปไปทิศทางไหน ส่วนตัวแล้วคุณราศีเมษ เป็นคนเช่นไรค่ะ ในเดือนหน้าเนี่ยกับ กับ กับเรื่องความรักเนี่ย คุณใฝ่มากเลยนะ ใฝ่ ใฝ่หนึ่ง ใฝ่อะไรก็ตามถ้าโสดอยู่อ่ะ คงอยากไปเที่ยวอะค่ะ อยากไปเที่ยวแนวแบบเจอ เจออะไรบางอย่าง อยากไปเที่ยวในจุด จุดลึกลับ The Devil จุดลึกลับซับซ้อนของหญิงและชายค่ะ ก็อาจจะเป็น เอ่อ คอนเสิร์ต อ่ะ คอนเสิร์ตกลางคืน ถ้าเน้นเนาะ หรือว่าจะเป็น งาน งานกินเลี้ยงกลางคืน อ่ะ มันต้องกลางคืนอยู่ดีอะ หรือ ไปสังสรรค์ แบบปาร์ตี้มีแอลกอฮอล์นี่ คือความใฝ่ของคุณช่วงเดือนหน้ามันจะ มันจะโดนแบบนี้อยู่ร่ำไป ในความรักของคุณจะพัวพันเกี่ยวกับ การดึงดูดทางเพศนะคะ ก็ไม่รู้ล่ะค่ะ เดือนหน้าก็เป็นเดือนที่คุณเมษจะดูมีเสน่ห์ไฟแรงแรงฤทธิ์นะคะ คู่ที่จะเข้ามาจะเป็นแบบไหน เอาเขาตาย เขาตายเลย มันแปลว่าอะไร ยังไงเลือกน้ำหอมผิดชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่า อันนี้ฉันก็หยอกๆนะคะ ไม่ขายนะคะ พอดีมันอยู่บนโต๊ะค่ะ คือ ดูจะดูจะทำตัวเสน่ห์แรงมากมายนะคะ แต่คนที่จะเข้ามาเขานิ่งเลยค่ะ เขาอึ้งแดกค่ะ เอ้ย เขาอึ้งค่ะ เอ่อ อึ้งไม่พอนะคะ เขานิ่งไร้ความรู้สึกค่ะ มันเพราะอะไรล่ะฮะ ไหนไหนลองดูซิว่า ทำไม คุณดูจัดจ้านในย่านนี้ แต่ คนที่เข้ามาหรือคุณที่คุณเล็งไว้เนี่ย เขาไร้ความรู้สึกคะ อ๋อ มัน มัน มันก็เนื่องจากว่า สาเหตุนะคะ มาจากความแบบ ความเกิน ความเกินร้อยของคุณนะคะ ทำงานก็ทำงานเกินร้อยเนาะ รักก็รู้สึกจะเกินร้อยค่ะ ถ้า ถ้า ถ้ามีอะไร ที่คุณจะ จะเกิน เกินได้มากกว่านี้ เขาก็นิ่ง คนที่เข้ามาเนี่ย นิ่ง นิ่ง นิ่งเพราะอะไร เพราะความบ้าของคุณไงคะ บ้าเกินเลยค่ะ สงบสติอารมณ์นะคะ ดูซิว่าความรักของคุณเนี่ย เรา เราแนะนำอะไรได้บ้าง ความรักของคุณเราจะแนะนำอะไรได้บ้าง แก้ปัญหานะ แก้ปัญหานะ อ่ะ ไปด้วยกัน เป็นคู่ ถ้าคุณอยากไปเที่ยว อโคจร อยากจะไปเที่ยว เอ่อ ดื่มดริงก์ดังใดๆ อี อีนางคู่ก็ ก็เฉยๆ เนื่องด้วยคุณลันลา ลันลาปาร์ตี้ แต่สุดท้ายแล้วคุณต้องกลับบ้านนะคะ สุดท้ายจะกลับตีสี่ตีห้าก็ต้องกลับค่ะ มันจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดค่ะ คุณไปไหนบอกเขา คุณจะลันลาแค่ไหน ช่วงนี้เขานิ่งที่สุดเลยค่ะ นิ่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่โกรธหรือว่าโกรธนะคะ คือเฉยๆค่ะ ก็เป็นช่วงที่ดีของคุณที่ถ้าคุณจะเปิด เปิดใจ เปิดโลกกระทัดในด้านความรักอื่นๆเนี่ย ที่มันไม่ไปผิดต่อเขา แม้ว่ามันจะดูเป็นอิสระเสรี เหมือนที่คุณไม่เคยทำมาก่อน คบซ้อน คบ คบหลายคนหรือไปเที่ยวนะ ต่างๆใดๆทั้งผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที ใดๆ มันเป็นการเปิดโลกของคุณ เขาเข้าใจ เนี่ย คู่เขาเข้าใจ เข้าใจถึงขนาด นอนสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่บ้านเลยค่ะ เอาไป แกจะทำอะไรก็ตามใจแก ฉันปล่อยนะ โลกสมัยนี้ ต้องบอกว่าเขาก็อยู่คนเดียวได้ เขาก็อยู่ในมุมของเขาได้ เขาก็ปล่อยวางได้ค่ะ ในความสุขใสสุขสันต์ของคุณ ความเติมเต็มความสุขของคุณเมษเนี่ย ในเดือนนี้ทางด้านความรัก รู้สึก รู้สึก energy ล้นอะ อืม สุดท้ายมันก็ทำให้คุณรักกัน อืม เขาก็เห็นว่า ท้ายสุดสุดท้าย คุณก็ยังกลับมาหาเขาที่นอนนิ่งสวดมนต์อยู่ที่บ้าน ถูกไหมจ๊ะ ก็ยังจะเป็นคู่ที่รักกัน ใครที่เพิ่งเจอ เพิ่งกิ๊ก แล้วก็อยากได้คนอื่นเป็น เป็นแฟน เอ่อ คุณก็ต้องใช้ ใช้ความ ความ ความเพียบพร้อมทางด้าน หนึ่ง มีรถ มีบ้าน มีที่อยู่ มีอะไรอย่างนี้ในการชักชวนค่ะ ไม่เช่นนั้น เขาจะเฉยมาก คนที่เข้ามาเนี่ยเขาเฉยมากกับคุณนะ เขาก็ ก็ไม่ได้อยากจะได้คุณเป็นแฟนด้วยนะ เขาก็มองมองคุณเฉยๆนะ แต่พอ พอคุณมี option option ความสนุกสนาน option ความมีเสน่ห์ สุดท้าย option ความเป็นแบบ ความเป็น family ใครล่ะจะไม่อยากฝัน ใครจะไม่อยากเพ้อ จริงไหมคะ คุณเมษนี่ดูไปดูมาเหมือนจะดูโดยรวมให้ผู้ชายด้วยซ้ำ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเข้า เป็นผู้หญิงเข้า ใจคุณจะไปเนาะ ทั้งๆที่แฟนคุณก็ดี ดีพอที่เขาจะนิ่งๆเงียบๆ เพราะเขาเป็นผู้ชายเนาะ อ่ะสมมติดูฝ่ายผู้หญิงเนาะ เอ่อ คุณก็ชอบ ช่วงนี้ชอบแบบว่ามีกุ๊กกิ๊ก โดยที่แฟนคุณก็ไม่ได้รู้หรือว่าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่หลับตาสองข้างเลย คุณก็เพลิดเพลิน เพลิดเพลินกับการทำสิ่งนี้อยู่ อ่ะ แต่สุดท้ายก็ ก็คุณก็กลับมา กลับมาคู่กับเขาเนี่ยแหละค่ะ ลองดูภาพนี้นะคะ มันมีสองคนเท่านั้นนะคะ มันไม่ใช่มีสามและสี่ค่ะ ถึงสามและสี่จะหลบอยู่ข้างหลัง แอบเห็นไหมคะ สามและสี่จะหลบอยู่ข้างหลัง คุณก็ คุณก็อาจจะให้เขาแค่เป็นเงา คนอื่นๆแค่เป็นเงา แต่ตัวจริงของคุณที่นอนหลับอยู่ในบ้าน ที่เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ ทำตัวนิ่งๆเงียบๆ ยังไงเขาก็เป็นตัวหลักของคุณค่ะ ให้ความสำคัญกับคนรักนะคะ ใครดีกับเรา เราก็ดีกับเขา และ เอ่อ ใครไม่ดีกับเรา เราก็เฟดเขานะคะ อ่า สมัยนี้เวลาเข้าจะจะเข้าคู่จะจับคู่จะรู้ใจกันเนี่ย มันเป็นสมัยใหม่แล้วอะค่ะบางทีมันมาเร็วไปเร็ว คุณต้องเข้าใจจิตใจตัวเองนะคะ สุดท้ายเราต้องมีศีลค่ะ ต้องอยู่ในศีลในธรรมค่ะ เข้าใจว่าคนศีลเสมอกันมันจะเจอกันแปลว่าถ้าคุณต่ำคุณก็เจอคนต่ำอะค่ะ แต่ถ้าคุณดีขึ้น คุณจะเจอคนที่ดี หรือคนที่ดีที่อยู่กับคุณอะ ก็ยังอยู่กับคุณ ก็จงระลึกไว้เสมอในเรื่อง กามารมณ์ความรัก ความเมตตาของคนรอบข้างนะคะ ว่าอืม มีดีอยู่แล้ว อย่าไปสนองกิเลสตัวเองมาก กลับมาสู่ความเป็นจริง และกลับมาสู่ความถูกต้อง อืม ขอบคุณนะคะ คุณราศีเมษที่เข้ามาดู ก็ชะตาชีวิตก็รวมๆสรุปคือคุณตั้งใจทำงานดี ก็อย่าหักโหมมาก เดือนหน้าอาจจะมีการล้มหนอนนอนเสื่อนอนเสื่อ เจ็บไม่สบาย ถ้ามีลูก ลูกก็ ถ้าคุณลูกเนี่ยก็ระวังคุณลูกด้วย ระวังให้เขาอาจจะ มีอาการการเจ็บตัวการเข้าโรงพยาบาลได้ ถ้ามีลูกมีหลานนะคะ ส่วนถ้าถ้าอย่างไร มาดูกันต่อเดือนหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมหาอโรมาเทอราพีนะคะ จะเป็นน้ำหอม จะเป็นเสื้อผ้าสวยๆ จะเป็นกระเป๋าดีๆ หรือว่าเครื่องออกกำลังกายใดๆ ที่ช่วยให้ร่างกายคุณผ่อนคลาย จงหามาสนองอ่าสุขภาพคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดือนสิงหาคม